สวัสดีทุกคน ติดต่อกัน GURU.Markets มาเริ่มกันด้วยข้อมูลสรุปของบริษัท ต่อไปอีกเล็กน้อย เราจะตรวจสอบตัวบ่งชี้แต่ละตัวในรายละเอียดเพิ่มเติม หากคุณสนใจคุณสามารถหยุดวิดีโอได้ เราขอแนะนำให้พิจารณาพารามิเตอร์ทั้งหมดขององค์กรที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบมากขึ้น ตอนนี้เรามาดูตัวชี้วัดหลักของบริษัทกัน Revvity Inc ที่คือ RVTY บทวิจารณ์นี้ใช้ข้อมูลณวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Revvity Inc อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Analysis มี ยี่สิบเก้า องค์กรเข้าร่วมการประเมิน เราจะดูตารางการสั่งซื้อในช่วงท้ายของวิดีโอ ผลรวมของบริษัทมีดังนี้ หกจุดห้า จาก สิบ คะแนน คะแนนเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อย หนึ่งจุดหนึ่ง คะแนน หากมองกว้างๆภายในกรอบของตลาดโดยรวม คุณจะเห็นได้ว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด คะแนน ด้วยคะแนน หกจุดห้า สำหรับ Revvity Inc การเปรียบเทียบพลวัตของราคาหุ้นของบริษัท Revvity Inc และบริษัทประเภทย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาหุ้น Revvity Inc แสดงให้เห็นถึงพลวัตที่ติดลบ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อย สองจุดเก้า เปอร์เซ็นต์ มูลค่าตลาดของบริษัท Revvity Inc มูลค่า สิบเอ็ดจุดเก้าหก พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตลาด หนึ่งร้อยสิบหก พันล้านดอลลาร์หมวดหมู่ย่อยคือ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทอยู่ที่ เจ็ดจุดหกสาม พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตามมูลค่าตลาดย่อย สามสิบเก้า พันล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบมูลค่าหุ้นในตลาดและมูลค่าหุ้นตามงบดุลเราจะเห็นได้ดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Revvity Inc ในหมวดย่อยเมื่อประเมินมูลค่าตลาดอยู่ที่ สิบจุดสามหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนมูลค่าทางบัญชีต่อทุนอยู่ที่ สิบเก้าจุดหกสี่เก้า เปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งทางการตลาดและมูลค่าตามงบดุลของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี หนึ่ง คะแนน องค์กรที่อยู่ระหว่างการศึกษามีหนี้สิน สามจุดสามห้าหก พันล้านเหรียญสหรัฐ อัตราส่วนหนี้สินต่อมูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของส่วนของผู้ถือหุ้น ผลการดำเนินงานด้านหนี้ของบริษัท ดี หนึ่ง คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ สามสิบแปดจุดเจ็ด โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย ศูนย์ การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่ออัตรากำไรเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดีมาก สอง คะแนน กำไร สิบสอง เดือนล่าสุดอยู่ที่ สามร้อยเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ กำไรในอนาคต สิบสอง เดือนข้างหน้ามีการประมาณการเบื้องต้นไว้ที่ หกร้อยสี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ การประเมินตัวชี้วัดการคาดการกำไรในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี หนึ่ง คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ สี่จุดสาม ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ สามจุดสาม การประเมินอัตราส่วนราคาตลาดต่อรายได้เมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ให้เช่า ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ในอนาคต สิบสอง เดือนข้างหน้าอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสิบ ล้านเหรียญสหรัฐชั่วคราว การประเมินตัวชี้วัดยอดขายที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี หนึ่ง คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ติดลบ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ การประเมินความสามารถในการทำกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนพนักงานในหมวดหมู่ย่อยคือ แปดจุดห้าสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดร้อยละ ยี่สิบเอ็ด จำนวนทุนตลาดต่อพนักงานของบริษัทคือ หนึ่งล้านแปดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ในขณะที่อยู่ในหมวดหมู่ย่อย เก้าแสน ดอลลาร์ การประเมินปริมาณเงินทุนของบริษัทต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน ศูนย์ คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานของบริษัทคือ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดลบลบ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งยอดขายต่อพนักงานของบริษัทคือ สองแสนห้าหมื่นสองพัน เหรียญสหรัฐ ในหมวดย่อย สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ดอลลาร์ การประเมินรายได้ต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน ศูนย์ คะแนน จำนวนหุ้นที่ถูกขายชอร์ตอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบกับค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวบ่งชี้ RSI สิบสี่ แสดงระดับร้อยและหกสิบของบริษัท Revvity Inc ในขณะที่ระดับ RSI สิบสี่ ของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นของบริษัทปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสอง เหรียญสหรัฐ ราคาเป้าหมายโดยฉันทามติสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหรียญสหรัฐ มาดูตารางคำสั่งซื้อกันดีกว่า ซึ่งมีลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ได้รับการยอมรับจากสาธารณะทั้งหมด ในฤดูกาลปัจจุบัน โดยระบบข้อมูลและการอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้าง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด ตามการวิเคราะห์ของบริษัท Revvity Inc ระบบสารสนเทศและการอ้างอิง GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดการซื้อขายเพื่อการเติบโตที่ราคา หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ ออเดอร์ถูกเปิดเนื่องจากบริษัทมีเรตติ้งและราคาเคลื่อนไหวค่อนข้างดี การประเมินขององค์กรจะยึดตามเกณฑ์การประเมินคือดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสามสาม จุดตัดขาดทุนตั้งไว้ที่ แปดสิบสองจุดหกเจ็ด ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss จากนั้นคำสั่งจะถูกปิดโดยอัตโนมัติเมื่อสิ้นสุดเซสชั่นการซื้อขายในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือในวันซื้อขายสุดท้ายก่อนวันกำหนด เครื่องหมายการค้า เอ็น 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 จะเป็นรายการปรับสมดุลการขาย วิดีโอเกี่ยวกับการสั่งซื้อยอดคงเหลือจะถูกเผยแพร่หรือได้รับการเผยแพร่แล้วในช่องนี้ เมื่อปิดคำสั่งซื้อหนึ่งรายการ คำสั่งหลักหรือคำสั่งปรับสมดุล ออเดอร์ที่สองปิดที่ราคาสุดท้าย ขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการรับชมวิดีโอนี้ และสำหรับการใช้ระบบข้อมูลและอ้างอิงจาก GURU.Markets